สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจรถมือสองที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาหนึ่งครับเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีนะครับคลังรถมือสองที่ใหญ่สุดในย่านนี้นะครับตอนนี้เติมสต็อกแน่นๆนะครับทั้งโกดังสามนะครับและฝ่าย service ที่แทบจะไม่มีที่จอดรถแทบจะไม่มีที่เดินกันแล้วนะครับเติมกันมาเนี่ยรู้สึกว่า สามสี่ วันเนี่ยเติมมาประมาณ สามสิบ คันนะครับใครกำลังมองหานะครับรถ คัด รถคุณภาพเกรด A นะครับรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไม้กอไม้ไม่มีเล่มชำรุดสูญหายนะครับมาทุกรุ่นเลยนะช่วงนี้นะครับ Vios มาประมาณ สิบ คันนะนะครับ Vios ผมมีทั้งรุ่น High รุ่น Mid แล้วก็รุ่น Entry ปี สิบเก้า ขึ้นไปเนาะสิบเก้า กับ ยี่สิบ ราคาเริ่มต้นประมาณ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ขึ้นไปนะครับแล้วก็ยาริสนะครับเข้ามาใหม่ๆอย่างคันเนี้ยนะครับตัว G นะปีประมาณ สิบแปดอะนะแล้วก็ไมล์แค่ หกหมื่น เองนะครับก็ สามแสน กลางๆนะครับรวมถึงแบบนี้ปี สิบแปด นี่คันนี้นะครับตัวเอ่อเป็นตัวแบบสี่เป็นสี่ประตูนะครับคันนี้เป็น เอ ที นะไมล์ประมาณแสนหนึ่งอะครับสีเทาดำเท่ๆแบบนี้ตัว S นะ หนึ่งจุดสอง S นะครับไมล์แสนเดียว สามแสนสามหมื่นเก้าพัน เองนะครับผ่อนอยู่เท่าไหร่ ห้าพันห้าร้อย ประมาณเนี้ยนะครับผ่อนประมาณ ห้าพันห้าร้อย ครับราคาถูกมากนะครับเอาไปใช้งานต่อครับประหยัดน้ำมัน ยี่สิบสี่ กิโลต่อลิตรหรืออยากได้เป็น black top แบบเนี้ยก็มีให้นะครับเป็น black top แบบนี้นี่คุณดูนะครับยาริสนะครับที่เป็นตัวประมาณสักปี ยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม นะครับไมล์ประมาณ ห้าหกหมื่น นะ black top แบบนี้ประมาณสัก สี่สองเก้า สี่สามเก้า นะครับใครกำลังสนใจนะครับรถมือสองทุกรุ่นนะครับดูคลิปนี้จบนะครับคุณสามารถตัดสินใจได้เลยนะครับอัปเดตรถเข้าใหม่ที่เพชรยนต์นะทั้งยาริสนะครับ วีออส นะครับอัลติสนะครับและมีรถกระบะราคาไม่ข้าม สองแสน นี่คันนี้ เดี๋ยวพาดูนะครับ Triton นะครับ single cab นะครับหัวเดี่ยวนะครับติดแคลรี่บอยให้แล้วปี สิบหก นะครับอ่าราคาประมาณแสนปลายๆเดี๋ยวพาดูนะแต่ผมขออนุญาตเริ่มต้นที่คันนี้ก่อนนะครับ Vios ครับ หนึ่งจุดห้า ตัว High ครับท็อปสุดของรุ่นตอนออกใหม่ป้ายแดงนะประมาณสัก เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน ครับตอนนี้ราคาเหลือประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เองนะครับราคาหายไป สี่แสน กว่าบาทนะต้องบอกงี้นะครับราคาหายไป สี่แสน กว่าบาทเป็นปี สิบเก้า ครับท็อปสุดของรุ่นตัวท็อปนะครับคุณจะได้ล้อแม็กลายพิเศษนะครับสิบห้านิ้วแบบเนี้ยนะครับเป็นลายห้าเป็นลายแฉกลายลายดาวแบบนี้นะครับไฟโปรเจคเตอร์ให้แล้วนะครับแล้วภายในนะสำหรับคันนี้ภายในได้เป็นโทนดำแดงนี่เขาแต่งมาให้แล้วเนาะนะครับสำหรับอันนี้เป็นแต่งเดิมๆโรงงานนะครับได้เบาะทรงสปอร์ตดำแดงนะครับอันนี้เป็นตัว High นะที่มันเพิ่มมาจากตัว Mid อะตัวท็อปสุดแล้วคันเนี้ยนะครับตรงนี้ก็เป็นแดงๆดำๆหมดเลยนะครับแอร์ปรับดิจิตอลออโต้กล้องถอยจอ touch screen มีนะครับแอร์แบ็กมีคู่หน้าให้แล้วคันนี้ไมล์แสนไมล์หนึ่งแสนพอดีนะครับไมล์แสนเดียวนะครับปี สิบเก้า ตัวท็อปสุดครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน สามเจ็ดเก้า ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันสามร้อย จบ นะครับมีฟังก์ชันมาตรฐานให้ครบหมดแล้วอ่ะนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันสามร้อย จบนะครับส่วนคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ครับยาริสนะเป็นตัวสปอร์ตนะครับปียี่สิบสองไมล์ แปดพันแปดร้อย กิโลครับอ่าได้สีดำเท่ๆแบบนี้นะครับมีติดสเกิร์ตนะครับสปอยเลอร์มาให้แล้วด้วยนะนะครับ หนึ่งจุดสอง สปอร์ตคันนี้ราคาดีครับจะอยู่ที่ประมาณ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน สี่สองเก้า นะครับได้ปียี่สิบสองเลยนะนะครับลดแค่สองปีนะครับจาก หกแสนห้าหมื่น นู่นน่ะนะครับเหลือแค่สี่สองเก้านะครับลดแค่สองปีไมล์ แปดพัน ครับเหมือนคุณได้รถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับสภาพดีครับอันนี้คือแลกรับนะครับเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ล้างยังไม่ปรับสภาพรถเพิ่งเข้ามาเมื่อวานครับคันนี้ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับปียี่สิบสองไมล์ แปดพันแปดร้อย กิโลนะครับตัว หนึ่งจุดสอง สปอร์ตมีกล้องถอยเบาะหนังจอทัชสกรีนให้ครบแล้วสนใจทักมาได้ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ไลน์ ไอ ดี พี อี เค หนึ่งห้าสอง ครับอ่ะมาดูคันต่อไปถ้าตัวรองท็อปนะครับแบบนี้เนาะ Vios นะครับตัวมิดนะ หนึ่งจุดห้า ตัวมิดเนี่ยผมเข้ามาประมาณห้าคันนะครับมีไมล์ ห้าหมื่นห้าพัน ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับแล้วก็ไมล์ แปดหมื่น ถ้าเป็นปีสิบเก้านะเป็นสีบรอนซ์สามคันอะไมล์ ห้าหมื่นห้าพัน ห้าหมื่นเจ็ดพัน ห้าหมื่นแปดพัน สามคันเนี่ยราคาเท่ากันเลย สามแสนหกหมื่นเก้าพัน สามหกเก้า ฟรีดาวผ่อนอยู่สามหกเก้าฟรีดาวจะผ่อนอยู่ประมาณ หกพันหนึ่ง อ่าฟรีดาวผ่อน หกพันหนึ่ง นะครับอ่าได้ไมล์หลักหมื่นอ่ะไมล์ห้าหมื่นเองแล้วก็มีสีขาวเข้ามาคันนึงคันนั้นสวยเลยไมล์แปดหมื่นครับได้ปียี่สิบ หนึ่งจุดห้า มิตรนะครับสีขาวปียี่สิบราคาดีครับสามหกเก้าเท่ากันน่ะนะครับประมาณนี้อ่ะคันคันนี้สามห้าเก้าขออภัยคันนี้สามห้าเก้านะครับผ่อน ห้าพันเก้า ไมล์ห้าหมื่นผ่อน ห้าพันเก้า นะครับ Vios ไมล์ห้าหมื่นผ่อน ห้าพันเก้า นะจำผิดจำถูกต้องขออภัยมันเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนะครับรถยังไม่ได้แบบลงตารางข้อมูลเลยผมจำมานะครับไปขอราคานายมาคันนี้ไมล์ห้าหมื่นห้าพันนะครับ ไมล์ห้าหมื่นห้าพันปีสิบเก้า หนึ่งจุดห้ารุ่นมิด ราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ผ่อน ห้าพันเก้าร้อย แล้วผมที่ผมบอกมีไมล์แปดหมื่นปียี่สิบใหม่กว่าปีนึงแต่สีขาวนะนะครับ หนึ่งจุดห้า มิดเหมือนกันคันนั้นใหม่กว่าหนึ่งปีไมล์เยอะกว่า สามหมื่น ราคาจะสามหกเก้าแล้วสามหกเก้าก็ผ่อน หกพันหนึ่งร้อย นะครับแล้วก็ตัวท็อปสุดปีสิบเก้าไมล์แสนเดียวพอดีหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์เลยนะครับไมล์หนึ่งแสนพอดีคันนี้นะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ผ่อนอยู่ หกพันสามร้อย อ่ะมาดูคันต่อไปคันนี้ นี่ตัว G นะครับตัว G อ่าถามว่าคุ้มไหมผมว่าคันข้างๆคุ้มกว่านะแต่เดี๋ยวจะมาไล่เรียงให้ฟังกันนะคันนี้ทะเบียนเจ็ดเจ็ดสองนะครับยาริส หนึ่งจุดสอง รุ่น G ครับปี สิบเจ็ดจุดสิบแปด สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน ไมล์หกหมื่นนะครับสามสี่เก้าก็ผ่อนเท่าไหร่นึกก่อนสามสี่เก้าผ่อน ห้าพันเจ็ดร้อย คันนี้ผ่อน ห้าพันเจ็ดร้อย สีบลอนด์นะครับห้าประตูแต่ถ้าเอาคุ้มจริงๆอ่ะคันนี้คุ้มกว่านะครับมันตัว S อะท็อปสุดนะครับอ่าตัว G นี่รองท็อปนะ G รองท็อป S ท็อปสุดนะครับ ราคาแค่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน เองสีดำคันนี้นะฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพันห้าร้อย เองนะครับ ไมล์หนึ่งแสนกับอีก แปดเก้าพันอ่ะประมาณเนี้ยนะครับ ไมล์แสนแสนนิดๆอ่ะไม่ถึงแสนหนึ่งนะครับได้ไฟโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ ภายในเบาะกราฟิกแดงสวยเลยคันนี้นะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาครับ ประหยัดน้ำมันด้วยเป็น สี่ ประตูนะครับคันนี้ยาริสเอทีฟปี สิบแปด ครับ หนึ่งจุดสอง ตัว S ท็อปสุดของรุ่นนะครับป้ายแดงออกมา เจ็ดแสน กว่านะครับ เจ็ดแสน แปดแสนอ่ะตอนนี้นะครับราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน เองฟรีดาวน์ผ่อนอยู่แค่ ห้าพันห้าร้อย จบมาครับ ใครรอรถกระบะคันนี้นะครับภูมิใจนำเสนอมากรถ turn ลูกค้าผมเองนะครับรถ turn ลูกค้าผมเองคันนี้ใครสนใจรีบทักมาจัดไฟแนนซ์ได้นะครับซื้อสดได้แต่แนะนำให้ซื้อสดไปเลยนะครับอ่าคันนี้ single cab ครับ Triton single cab นะครับไมล์ประมาณแสนหกอ่ะนะไมล์ประมาณแสนหกแสนเจ็ดประมาณนี้เนาะปี สิบหก นะครับ single cab ติด Carryboy ให้แล้วนะครับอ่าอันนี้คือสภาพแรกรับนะ เดี๋ยวปรับสภาพให้เปลี่ยนทะเบียนเป็นกทมให้นะครับสวยน่าใช้แบบนี้ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน กระบะไม่ข้าม สองแสน หัวเดี่ยวนะครับหัวเดี่ยวเกียร์ manual นะครับหัวเดี่ยวเกียร์ manual นะครับก็ขนของได้เนาะเยอะนะครับแล้วก็ได้ล้อแม็กแล้วนะครับรถสวยน่าใช้ครับคันนี้นะวิทยุวิทยุวิทยุใช้งานได้ปกตินะครับใครอยากได้รถราคาแสนกว่าบาทนะแล้วได้ปี สิบหก ด้วยปี สิบหก เนี่ยมันไม่เก่าเกินไปนะครับมันไม่เก่าเกินไป เอาไปใช้งานทำมาหากินครับนี่ไททันนะครับทะเบียน แปดศูนย์สามสอง แต่เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นทะเบียนกทมให้นะครับ single cab เกียร์ manual ใช่ไหมปานคันนี้ manual ป่ะ น่าจะ manual แหละรถเธอลูกค้าตัวเองยังจำไม่ได้อ่าประมาณนี้ใครสนใจนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน แต่ถ้า ทักมาภายในอาทิตย์นี้เอาไปแสนเก้าพร้อมโอนไปจบจบแสนเก้าพร้อมโอนนะสนใจทักมาได้นะครับ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ไปครับยาริสเอทีฟ เข้ามาใหม่เลยเป็นตัว Smart นะตัว Smart จะได้เบาะหนังครับได้กล้องถอยจอ touch screen ครบแล้วปี ยี่สิบสาม ครับไมล์รู้สึกจะเท่าไหร่ไม่กี่พันนะคันเนี้ยไมล์หลักพันนะไม่ใช่หลักหมื่นนะครับราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน นิดๆนะใครสนใจนะครับเอทีฟสีเทาดำอย่างอย่างสวยอะคันเนี้ยนะครับแล้วก็ไมล์หลักพันนะครับไมล์หลักพันจะไม่ได้ว่ากี่พันนะครับสนใจทักมาได้นะคันนี้ สวยๆเลยนะครับ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ทักมาสอบถามได้นะครับเดี๋ยวส่งไลน์อะไรเงี้ยให้ดูนะครับแล้วก็กระบะนะฮะผมมี Z Edition นะตัว cab สองจุดสี่ อี แบบนี้นะครับอ่าตัว cab นะครับ cab ออโต้นะรู้สึกว่า สามแสนกว่าบาทคันนี้นะครับ cab ออโต้เอาแล้วก็ Accord ที่เป็นไฮบริดก็มีเนาะอันนี้เขารอขัดแม็กอยู่นะครับแม็กมันเป็นรอยเราก็จะไปขัดให้นะขายแบบปรับสภาพพร้อมใช้นะครับคันนี้ Accord เกียร์เอ่อ Accord ปี สิบเก้า ครับไมล์ หนึ่งแสนแปดพัน นะครับเป็นไฮบริดนะแล้วก็จะมีอีกคันเข้ามาด้วยเป็นไฮบริด Tech อะตัวท็อปอะนะเดี๋ยวมีตัวท็อปเข้ามาครับสีบลอนด์เหมือนกันนะอันนี้รองท็อปนะครับแล้วมีตัวท็อปมาเก๋งใหญ่กันบ้างนะครับนี่ Camry ครับเพิ่งเข้ามาใหม่ทะเบียน หนึ่งสี่ศูนย์สาม ครับ Camry สองจุดห้า ไฮบริดนะครับคันนี้ เป็นไฮบริดประหยัดน้ำมันยี่สิบโลลิตรได้อยู่นะแล้วก็ได้ปีสิบเก้าครับปีสิบเก้ารถหรูหราระดับผู้บริหารแบบนี้นะครับไม่อยากให้พลาดกันป้ายแดงออกมาล้านหกกว่าๆนะตอนนี้แปดแสน ห้าหมื่นเก้าพัน แปดห้าเก้าไม่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันนะครับคันนี้ฟรีดาวผ่อนอยู่ประมาณหมื่นสี่หมื่นห้าประมาณนี้เนาะนะครับใครสนใจแคมรี่นะครับเอาไปใช้งานต่อนะครับขับไปไหนมาไหนนะครับ ไม่ต้องอายใครนะครับได้ขับเก๋งใหญ่เก๋งหรูหราแบบนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับครอบครัวเรานะครับผู้สูงอายุที่บ้านเรานั่งสบายคุณดูข้างหลัง มีม่านข้างแมนนวล มีม่านหลังไฟฟ้านะครับมีแอร์หลังมีที่ชาร์จโทรศัพท์ฟังก์ชันมันครบนะครับแล้วเป็นไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะเบาะเบอะอะไรแบบนี้นะครับสวยงามน่าใช้ครับคันนี้ได้ไปนะครับผมว่าคุ้มอ่ะคันนี้ได้ไปผมว่าคุ้มนะครับนี่มาอัปเดตรถเข้าใหม่เนาะคุณได้ดูทั้งเก๋งเล็กเก๋งกลางเก๋งใหญ่นะครับแล้วก็ ได้ดูเนี่ยเก๋ง เก๋งใหญ่แบบนี้อัปเดตก่อนใครนะครับมาให้ดูรวมๆเนาะเมื่อกี้ให้ดูยาริสครับ วีออสครับ กระบะไททันนะครับแล้วก็แคมรี่แบบนี้สนใจทักมาได้ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่นะครับเอ้ามาดูคันต่อไปครับ ซี อาร์ วี ไหม ซี อาร์ วี ตอนนี้ทยอยเข้ามาเยอะเลยนะ มีอยู่ประมาณ ห้าหก คันนะครับอย่างคันนี้ปีลึกสุดเลยนะครับเป็น สองจุดสี่ อี แอล หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคันนี้ปี สิบสองจุดสิบสาม ครับราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับได้ขับ ซี อาร์ วี นะครับนุ่มๆเท่ๆแบบนี้นะสนใจทักมาได้ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่กระบะแดงครับราคาตั้งไว้ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ผมขาย สี่หนึ่งเก้า ไปนะครับปี สิบหก ครับ สองจุดสี่ อี สีแดงไมล์ เก้าหมื่น นะยกสูงเกียร์แมนนวล นะราคาป้าย สี่ห้าเก้า นะแต่ผมขายให้เลย สี่หนึ่งเก้า จบซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้สนใจทักมาได้นะศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ แคปเตี้ยออโต้มีนะครับมีแคปสูงออโต้แคปเตี้ยออโต้นะครับสี่ประตูยกสูงนะครับที่เป็นออโต้ก็มียาลงยาริสนะครับมีเยอะนะครับ วีออส อะไรต่างๆนะครับหรือจะเป็น Corolla Cross อะไรแบบนี้เราก็มีนะอย่างคันนี้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น นะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น เอ หนึ่งเจ็ดศูนย์ นะครับเบนซ์นะปีประมาณศูนย์ห้า นะใครสนใจไปขับได้เท่ได้นะผมว่าทรงมันน่ารักเดียเหมือนพวก Honda Jazz เลยนะครับเหมือนพวก Honda Jazz เลยแต่ข้างในเป็นแบบเบาะเบปรับไฟฟ้าหมดนี่คันนี้ราคาน่าจะถูกอยู่นะครับ สามแสนกว่าบาทหรือเปล่านะครับอ่าสำหรับ ซี อาร์ วี แบบนี้นะครับใครสนใจนะทักมาได้นะ ซี อาร์ วี มีสีบลอนด์สีขาว แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูไมล์น้อยๆกันดีกว่านี่ไมล์เท่าไหร่ สี่พันแปดร้อย นะครับ Almera หนึ่งจุดศูนย์ อี แอล ปียี่สิบสอง ไมล์ สี่พันแปดร้อย กิโลครับ ปียี่สิบสองสีดำสี่ประตูนะ Almera พันเทอร์โบครับประหยัดน้ำมันยี่สิบสามโลลิตรสี่ไมล์ สี่พันแปดร้อย นะครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน เองคุณนะครับฟรีดาวผ่อนประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย ห้าพันแปดร้อย อ่ะผ่อน ห้าพัน กว่าบาท คุณได้รถไมล์น้อยขนาดเนี้ยเอาไปใช้งานต่อเชื่อผมยังไงก็คุ้ม สามแสนกว่าบาทนะครับประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็ได้เป็นเครื่องพันเทอร์โบนะครับเราประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็ดูแลรักษาง่ายๆไม่จุกจิกครับเอาไปใช้งานต่อได้เลยเก๋งซีดานสี่ประตูนะครับเหมือนคุณได้รถใหม่ป้ายแดงครับไมล์เพียงแค่ สี่พันแปดร้อย กิโลปียี่สิบสองนะครับรถแค่สองปีรถแค่สองปีคุ้มแบบนี้รีบทักมาผ่อน ห้าพัน กว่าบาทฟรีดาวน์ได้นะครับซื้อสดได้สนใจโทรมาครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ไลน์ ไอ ดี พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง ครับมาครับมาดูโซนที่ปรับสภาพพร้อมใช้บ้าง ตะกี้เราไปดูโซนรถเข้าใหม่ใช่ไหมอ่าเดี๋ยวเราผมพาพี่ๆนะมาดูรถที่ปรับสภาพพร้อมใช้เริ่มที่คันแรกคันนี้ครับ Honda Jazz หนึ่งจุดห้า รุ่น V ครับปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ครับไมล์ เก้าหมื่นสองพัน สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับได้ล้อแม็กแล้วได้เบาะหนังแล้วนะครับรถสวยน่าใช้ครับ Honda Jazz นะอเนกประสงค์เนาะพับเบาะได้เรียบเลยนะสามเก้าเก้าผ่อน หกพันเจ็ดร้อย คันนี้สามเก้าเก้าผ่อน หกพันเจ็ดร้อย อ่ะคันต่อไปครับ หนึ่งจุดสอง Sport ปียี่สิบสามไมล์ หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโล สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน คันนี้ทะเบียน สี่เจ็ดสามสอง สีแดงสวยด้วยนะครับแต่ว่าเสียดายนิดนึงเป็นตัวสปอร์ตนะถ้าผมแนะนำเนาะตัวสปอร์ตไม่น่าเล่นคันนี้สี่ สี่สี่เก้าผ่อนประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาท แต่ถ้าผมเอาเนาะผมเอานี่ดีกว่านี่ตัว Smart ตัว Smart มีดียังไงนะครับหนึ่งเลยเนาะ กระจกพับข้างมันมีไฟเลี้ยวให้แล้วนะครับแล้วก็ ภายในเป็นเป็นเบาะหนังนะครับมี push start อันนี้เป็นกุญแจแบบไขนะตัวสปอร์ตอะตัว Smart ได้ push start แล้วได้เบาะหนังแล้วมีกล้องถอยให้แล้วนะครับจอคนละจออันนี้เป็นจออัปเกรดใหม่เป็นจอใหม่อะนะครับอันนี้เป็นจอเก่าจอจอเก่าจอเหมือนพวก S Sport Altis ในปีสิบแปดอะนะครับแต่มันเอามาใส่ในยาริสอะเป็นจอเก่า Altis ปีสิบแปด สิบเก้า สิบเจ็ด สิบแปดประมาณนี้นะครับเอามาใส่ในปียี่สิบสองนะครับมันเป็นเทคโนโลยีเก่าแต่ถ้าคุณจะเอาจอใหม่จออัปเกรดอ่ะคุณมาเล่นตัว Smart นะครับได้จอใหม่พร้อมกับต่อในส่วนของกล้องถอยให้แล้วนะนะครับราคาเพิ่มนิดหน่อยนะคันนี้เพิ่มมา สามหมื่น อ่ะนะครับไมล์ก็น้อยนะคันนี้รู้สึกกับไมล์เท่าไหร่ สามหมื่น สองหมื่นแปดพัน ประมาณนี้ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ผ่อน แปดพัน กว่าบาทครับอ่าได้ปียี่สิบสามนะรถปีเดียวนะครับจาก หกแสน ปลายอ่ะเหลือแค่ สี่แสน กว่าบาทนะครับอ่ะมาดูคันต่อไปครับ Mazda สองคันนี้ก็แนะนำ Mazda สองคันนี้ตัวท็อปสุดอ่าแล้วก็เป็น หนึ่งจุดสาม ลิตรนะครับสี่ประตูนะปียี่สิบเอ็ดไมล์ สามหมื่น นะราคาแค่เท่าไหร่เองสี่หนึ่งเก้าหรือเปล่านะขอเช็คก่อนอ่าใช่ราคาสี่หนึ่งเก้าไมล์ สามหมื่น ปียี่สิบเอ็ดครับ หนึ่งจุดสาม นะครับตัว S Letter นะครับสวยน่าใช้ครับประหยัดน้ำมัน ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ โลลิตรได้อยู่นะไมล์ สามหมื่น ครับแล้วก็ได้แรงๆแบบมาด้าผ่อน เจ็ดพันหนึ่ง จบคันเนี้ย นะฟรีดาวผ่อน เจ็ดพันหนึ่ง เนี่ยคุณดูสวย นะครับล้อมงล้อแม็กสเกิร์ตมีให้แล้วนะครับอ่ะมาดูคันต่อไปครับคันนี้สองคันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์เหมือนกันนะปียี่สิบสามครับสีเทาดำผมชอบนะสีเนี้ยผมว่ามันสวยดีนะครับเทาควันเทาควันบุหรี่เทาเทาดำแบบนี้นะ ปียี่สิบสามไมล์รู้สึกว่าสองหมื่น สามหมื่นประมาณนี้เดี๋ยวขอดูไมล์ก่อน สองหมื่นแปดหรือ สามหมื่น คันนี้ไมล์ สามหมื่นพอดี สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน เป็นตัว Smart นะตัว Smart ที่บอกไป กระจกพับข้างนะครับเป็นแบบปรับไฟฟ้านะมีไฟเลี้ยวในตัวนะแล้วก็ในส่วนของ ไมล์สามหมื่นมีเบาะหนังมีกล้องถอยมีจอทัชสกรีนแล้วได้จอแบบใหม่ตัว smart ได้จอใหม่นะเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดนะครับใครสนใจทักมาได้สี่หกเก้า สี่หกเก้าผ่อนเท่าไหร่ แปดพัน น่ะประมาณเนี้ยนะครับสนใจทักมาได้ เจ็ดพันเก้าร้อย แปดพัน ผ่อนประมาณนี้ส่วนคันนี้ครับแพงกว่าหมื่นเดียว แต่ไมล์ ห้าพัน นะครับไมล์ ห้าพัน ปียี่สิบสามเหมือนกันรุ่นเดียวกัน หนึ่งจุดสอง smart นะครับฟังก์ชันครบได้สีดำครับไมล์แค่ ห้าพัน กิโลนะครับเหมือนคุณได้รถใหม่เลยอะในราคาแค่ สี่แสน กว่าบาทเองสี่เจ็ดเก้าฟรีดาวผ่อน แปดพัน นิดๆ แปดพัน น่ะประมาณเนี้ยนะครับสนใจทักมาได้ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่นี่ยาริสหน้าใหม่นะเรียงกันไปสี่คันนะครับแล้วก็มียาริสหน้าก่อนปัจจุบันนะครับตัวประมาณปียี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะเพชรยนต์ก็มีเยอะนะครับปียี่สิบเอ็ดปียี่สิบสองนะมีประมาณผมว่าต้องมียี่สิบคันนะครับใครสนใจยาริสนะครับประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็มันขับยาวๆเนาะเครื่องยนต์มันก็สี่สูบอะเครื่องพันสองนะขับสองคนนั่งสองคนยังไงก็ไม่อืดนะครับขับได้ยาวๆประหยัดน้ำมันยี่สิบสามโลลิตรคุ้มค่าคุ้มราคานะครับสนใจยาริสทักมาได้นะวีองวีออสมีนะครับวีออสอันนี้ตัวมิดเปล่าสี่ห้าเก้าอ่าสามห้าเก้าขออภัยปีสิบเก้าตัวมิดสีดำสีดำมีนะครับสีบลอนด์มีสีขาวมีปียี่สิบเลยนะฮะสีขาวมีปียี่สิบแล้วครับราคาสูงกว่าปีสิบเก้าแค่หมื่นเดียวคุณเบลสีขาวนะนะครับสนใจทักมานะครับเดี๋ยวผมส่งรูปให้ดู ไอ ดี ไลน์ พี อี เค หนึ่งห้าสอง หรือโทร ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ นี่ไฮตัวท็อปก็มีนะครับอ่ะ เดี๋ยวพาพี่ๆนะครับเมื่อกี้เราดูรถเข้าใหม่เนาะเก๋งเล็กนะครับนี่ สองแสนสอง ปีสิบเจ็ดมีนะครับมาพามาดูเก๋งกลางกันบ้างโซนนี้ คันนี้ไมล์ เก้าหมื่นนะแต่เดี๋ยวผมมีไมล์แปดหมื่นสองด้วยราคาเท่ากันเลย สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ครับฟรีดาวผ่อน เจ็ดพันสามร้อย นะแล้วก็คันนี้ไมล์สี่หมื่นหกพัน ทะเบียนหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์เนี่ยไมล์แค่สี่หมื่นหกพันนะครับ New Altis ปีสิบเก้าครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่น ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทฟรีดาวคันนี้ผ่อนอยู่ฟรีดาวผ่อนอยู่ แปดพันหกร้อย ครับได้โฉม new นะช่วงล่างแยกอิสระแล้วนะครับรถสวยน่าใช้ทะเบียนก็จำง่ายนะครับไมล์สี่หมื่นหกพันเองส่วนคันนี้ไมล์เจ็ดหมื่นราคาสี่เก้าเก้านะครับราคาถูกกว่าประมาณหมื่นหนึ่งนะแต่ไมล์หายไปประมาณ สามหมื่น โลนะครับไมล์หายไป สามหมื่น โลถ้าเป็นผมนะหมื่นเดียวกับ สามหมื่น โลผมว่าผมเอาคันนี้ไมล์น้อยคันนี้ไมล์เจ็ดหมื่นเก้าพันครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวผ่อน แปดพันห้าร้อย นะมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วประเทศครับมีคันอื่นๆแล้วครับประหยัดก็มีคันนี้ นี่คุณดูคันนี้เจ็ดสามสามศูนย์นะคันนี้ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน นะฟรีดาวผ่อน เจ็ดพันเจ็ดร้อย นะเจ็ดปีนะครับดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดสามเก้า นะครับคันนี้ผ่อนแค่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย นะครับไมล์แสนห้าปีหนึ่งเก้าแล้วได้โฉม new แล้วโฉม new ก็น่าใช้นะครับขับสบายนะครับคันข้างๆนะคันข้างๆไมล์แสนหนึ่งแสนหนึ่งพันนะคันข้างๆนู้นนะหนึ่งเจ็ดสี่สองเนี่ยไมล์หนึ่งแสนหนึ่งพันราคา สี่แส นเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถสวยน่าใช้นะครับมีที่เพชรยนต์นะครับให้พี่ๆรับชมกันแบบนี้ทุกวันนะวันนี้ผมมาอัปเดตรถเข้าใหม่มีเยอะเลยนะครับใครอยากได้ยาริสครับ วีออส ครับกระบะราคาแสนปลายๆนะครับไล่เรียงกันไปเนาะมีประมาณสักสี่ร้อยคันอะที่เพชรยนต์นะครับรถครอบครัวรถตู้โซนนู้นนะครับใครอยากได้คันไหนนะ มิว เอ็กซ์ Fortuner นะครับรถตู้หน้ายาวหน้าสั้นนะมงน้อยมงใหญ่มีหมดนะครับเกียร์ออโต้เกียร์ manual มีหมดนะสี่ร้อยกว่าคันนะครับสนใจทักมาได้นะครับแคมลงแคมรี่อะไรแบบนี้นะถ้าโฉมแบบนี้ผมมีไมล์น้อยสุด เจ็ดหมื่น ไมล์เจ็ดหมื่นผ่อนประมาณ หกพันเก้าร้อย มีนะครับแล้วก็ถ้าราคาถูกสุดเลยนะผมมีสามสามเก้า แล้วก็มีไมล์เก้าหมื่น สีเทาดำเอาติดโฉมเนี่ย ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ผ่อน หกพันเจ็ดร้อย ไมล์เก้าหมื่น ปีสิบเก้านะครับมีให้นะประมาณนี้นะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับจะได้ไม่พลาดอัปเดตรถสวยแบบนี้ทุกวันครับวันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ